สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดูดวงประจำรายเดือนของช่อง OSATI Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทายดวงคนลัคนาราศีมีน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่แน่ใจว่าตนเองเป็นคนลัคนาอะไรนะครับ ผมแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิด เวลาเกิด แล้วก็สถานที่เกิด ไปผูกดวงตามเว็บไซต์ผูกดวงฟรีต่างๆ ท่านก็จะได้ลัคนาเกิดออกมานะครับที่แนะนำให้ใช้ลัคนาเกิดในการทาย เพราะว่าจะมีความแม่นยำสูงกว่าการใช้ราศีเกิดในการทาย เราก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้คนลัคนาราศีมีนดวงชะตาโดยภาพรวมกว้างๆจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดือนนี้คนลัคนาราศีมีนจะมีความมั่นอกมั่นใจในตนเองที่สูงกว่าปกติ และจะเป็นเดือนที่มีความเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างเข้ามาในชีวิตซึ่งความเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่เกิดขึ้นนั้นจะเกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับ นอกจากนี้อาจจะยังได้มีโอกาสเดินทางไกล หรือได้ออกไปพบปะกับผู้คนหน้าใหม่ๆ ได้เข้าสังคมใหม่ๆอีกด้วย อย่างไรก็ตามคนลัคนาราศีมีนบางคนอาจจะยังถูกกรรมเก่าบางอย่างตามเล่นงานอยู่ แต่หากครองสติกับเรื่องต่างๆเอาไว้ให้ดี มีความไม่ประมาทในการใช้ชีวิตก็จะผ่านปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีเองนะครับ สำหรับเรื่องของการงานถือว่าการงานเป็นไปได้ค่อนข้างดี แต่งานจะเข้าตัวเยอะ และอาจจะมีเรื่องเปลี่ยนแปลงในด้านการงานเข้ามามากกว่าปกติ การงานในช่วงเดือนนี้อาจจะต้องมีการเดินทางและออกไปพบปะกับผู้คนมากกว่าปกติอีกด้วย นอกจากนี้คนลัคนาราศีมีนบางคนอาจจะได้มีการร่วมงานกับคนต่างถิ่นต่างชาติมากขึ้นได้นะครับสำหรับเรื่องของการเงินในเดือนนี้ถือว่าด้านรายรับจะเป็นไปได้ดีพอประมาณนะครับ อาจจะมีโอกาสทางการเงินเข้ามาอันเนื่องจากคนภายในบ้านภายในครอบครัวแนะนำช่องทางให้ หรือถ้าใครที่ทำธุรกิจค้าขายที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ หรือข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านภายในครัวเรือน ก็มีแนวโน้มที่จะมีรายได้ที่ดีพอประมาณนะครับ อย่างไรก็ตามเรื่องที่คนลัคนาราศีมีนอาจจะต้องกังวลจริงๆ จะเป็นเรื่องของรายจ่ายซะมากกว่าที่อาจจะมีมากพอสมควรในเดือนนี้เพราะฉะนั้นแนะนำให้มีการสำรองเงินเอาไว้ใช้จ่ายยามฉุกเฉินก็จะเป็นการดีนะครับ สำหรับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวนั้นช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้ากุมภาพันธ์ถือว่าโดยภาพรวมยังเป็นไปได้ด้วยดีคนในบ้านคนในครอบครัวจะให้ความสนับสนุนหรือว่าให้โชคแก่คนลัคนาราศีมีนในเรื่องต่างๆค่อนข้างดี อย่างไรก็ตามเมื่อเข้าสู่ช่วงของวันที่หกถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์เรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวจะไม่ค่อยดีมากนัก ระวังจะมีปัญหาไม่คาดคิดไม่คาดฝันเข้ามา หรือมีเหตุบางอย่างทำให้ห่างเหิน ไม่ค่อยได้เจอหน้าเจอตากัน ส่วนช่วงของวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ อาจจะต้องระวังคนในบ้านคนในครอบครัวเข้ามายุ่งวุ่นวายเรื่องส่วนตัวของคนลัคนาราศีมีนมากจนเกินไป จนทำให้เกิดความหงุดหงิดอึดอัดใจได้นะครับ สำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้นช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้ากุมภาพันธ์ยังเรียกว่าพอไปได้ด้วยดี คนรักคู่ครองมีแนวโน้มจะให้โชคและให้ความสนับสนุนในเรื่องต่างๆค่อนข้างดีนะครับส่วนช่วงของวันที่หกถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ความรักความสัมพันธ์อาจที่จะไม่ค่อยดีมากนักระหว่างความสัมพันธ์มีปัญหาไม่คาดคิดไม่คาดฝันเข้ามา หรือมีเรื่องที่ทำให้เกิดการห่างเหินกันได้ง่าย ส่วนช่วงของวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ คนรักคู่ครองอาจจะเข้ามายุ่งวุ่นวายเรื่องส่วนตัวของคนลัคนาราศีมีนมากจนเกินไป จนทำให้คนลัคนาราศีมีนเกิดความอึดอัดใจได้ง่าย และในบางกรณีอาจจะมีมือที่สามเข้ามายุ่งวุ่นวายได้อีกด้วยนะครับ สำหรับคนโสด ช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้ากุมภาพันธ์อาจจะมีคนเข้ามา ซึ่งอาจจะมีเข้ามามากกว่าหนึ่งคน และคนที่เข้ามานั้นก็ดูเหมือนจะให้ความช่วยเหลือสนับสนุน คนลัคนาราศีมีนในเรื่องต่างๆได้ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับ ส่วนช่วงของวันที่หกถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์อาจจะไม่ค่อยมีคนที่ถูกอกถูกใจเข้ามามากนัก ถ้าจะมีเข้ามาก็น่าจะเป็นคนต่างถิ่นคนต่างแดน คนที่เจอกันอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน และคนลัคนาราศีมีนจะต้องระวังคนที่เข้ามาในช่วงเวลาดังกล่าว สร้างความเดือดร้อนบางอย่างให้กับคนลัคนาราศีมีนได้ ส่วนช่วงของวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ก็อาจจะมีคนเข้าหาเช่นเดียวกัน แต่คนที่เข้ามานั้นอาจจะพยายามเข้ามายุ่งวุ่นวายเรื่องส่วนตัวของคนลัคนาราศีมีนมากจนเกินไป จนเกิดความอึดอัดรำคาญใจได้ และในบางกรณีก็อาจจะเป็นคนที่โสดไม่จริงได้อีกด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทายดวงภาพรวมกว้างๆคนลัคนาราศีมีนประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้าเกิดท่านใดต้องการคำทำนายที่มีความละเอียดแม่นยำที่มากขึ้น ท่านจำเป็นที่จะต้องเอาดวงชะตาประจำตัวของท่านมาดูประกอบร่วมด้วยนะครับและถ้าเกิดใครสนใจเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการดูดวงปรัชญาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเนื้อหาที่น่าสนใจอื่นๆ ท่านก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook ของช่อง OSATI หรือว่ากด Subscribe ช่อง YouTube Channel ได้นะครับ วันนี้หมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อน สวัสดีครับ